โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องในเกม CS:GO กันนั่นเอง ซึ่งจะเปิดทั้งหมด 4 กล่องนะครับ รวมเป็นเงินมูลค่าเกือบ 400 บาท ก็ถือว่าโคตรแพงเลยแค่ 4 กล่องเองก็มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะได้อะไร แน่นอนแล้วหลายคนคงจะเคยเห็นหลายๆคนเปิดกล่องซึ่งแน่นอนโอกาสเจ๊งมันเกือบ 90% เลยก็ว่าได้แบบคุ้มมันแทบจะไม่มีคนคุ้มเลยแต่ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะครับผมว่าผมจะคุ้มหรือเปล่าก็เป็นการเปิดอย่างรวดเร็วเดี๋ยวผมซื้อคีย์ให้หมดกันละกันปุ๊บ โอเค แค่4กล่องนี้ผมก็แทบจะร้องไห้แล้วเนี่ยได้มาแล้วครับผมสำหรับกุญแจนั้นเปิดไปเลยกันไม่ต้องรอช้าเสียเวลา ถ้าอยากได้ยังไงก็ต้องมีดอยู่แล้วถูกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ P250 Valence ผมยังไม่มีฮะจริงๆผมแทบไม่มี skin ปืนใดนะในเกม CS:GO เฮ้ยสวยเหมือนกันฮะเฮ้ยดูดิมันเป็นอะไรวะ minimal wear เฮ้ยแจ๋วได้อยู่เอาไปใส่ได้เนี่ย รีเพย์โปรทีมไปเลยแล้วก็เรามาเปลี่ยนมาเปิด shadow case กันดีกว่าปุ๊บ อันนี้ผมอยากได้นี่มากเลย M4A1S เนี่ยแต่โอกาสได้มันจะมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ย StatTrak AK โอ้ยแพงปะวะชิบหายน่าจะแพงน่าเลยดูแล้ว เฮ้ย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  minimal wear เฮ้ยเท่าไหร่วะ เฮ้ย เฮ้ย 1,500ชิบหาย 1,500 บาท 1,500 บาทบ้าไปแล้วใช้เองนี่ครับ StatTrak เค คุ้มเฉยเลยบ้าไปแล้ว เฮ้ยนี่เราฝันอยู่ปะเนี่ยชิบหาย คือไม่หวังอะไรแล้วอะ อะไรก็ช่างแม่งคือตอนนี้คือ รู้สึกว่ามันเหมือนฝันจนเกินไป นักอื่นไม่สนผมไม่สนแล้วเฮ้ยแค่ 1,500 บาท ก็ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันแบบเพียงเท่านี้ชิบหาย 1,500 บาทตั้งแต่แท็ก AK 47 Frontside Misty ก็ขอบคุณนะครับบายจ้าบายใจบายยูลาก่อน <laughs> คุ้มชิบหายบายบายครับ